ElasticShop เพจเติมเกมคุณภาพปลอดภัย เติมเร็ว เติมไว ประหยัดกว่าเติมเองสูงสุดถึง 30%มีหลากหลายเกมให้เลือกทั้ง League of Legends PC League of Legends Wild Rift TFT Mobile และอีกมากมาย ElasticShop เพจที่UMGRACHมั่นใจไปเติมกันเลย
เสียงดังมากระเบิด
ไป
คุณยายดู
ดีอะ
ดูไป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 เร็ว
น่าจะไนซ์กับเกมนี้มากเลย
งอนละ
อุ๊ย ไปข้างบนดีกว่า ข้างบนกำลังไปรอแป๊บนึง
ใช่
ข้างล่างระวังตัวนะ
เมื่อวานได้กินอะไรกัน
ข้างบนเดี๋ยวเราจะไปนี่กัน
เฮ้ย
อุ๊ย ป่าหมาแมวเจอกันอีดอก หมาแมวไปปฏิปักษ์ ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
เลยเหรอ
สู้ได้ เดี๋ยวแวะแป๊บหนึ่งแวะพุ่มก่อน
อุ้ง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 
ไป
ขึ้นบนเหรอพี่แจ๊ค
เออไปเลย
อัพชนเลยนะ
มันก็เจอคนก็ลุยเลย ตรงนี้เปล่า
ว้า
โอเค
ไอ้
อุ้ยตรงนี้เปล่า
ศาสตร์
วิ่งอ้อมมาเร็ว หรือไปตรงนี้ก็ได้ ไปเร็ว
ตอนนี้เล็งเทศก่อนก็ได้
ขอบคุณมากไปได้เลย ระวังตัวด้วยนะ
เพราะว่าเวลามีการน่ารำคาญ
ตัวในเป็นออนแทงคุย อยากแกล้งกันได้ไหมแกล้งน้องควันเลย
ไปแล้วไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วแอบแอบแอบ ทุกคนตรงนี้หวาดไว้ยังนะมันจะว้ายโดนดึง
โอ้
อุ้ยมันแฟดมาทำไมอะ
ไปด้านหาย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 
วาย
อะไรวะ
เขาเป็นไรอ่ะกูไม่สอบกูไม่มีแฟนเลยแบบ
เนาะยาย
พี่ยังไม่อัพสองอ่ะ
ดีอ่ะ
ถ้ามันเข้าพอจะยกมันจะอะไรได้ไหม
ได้ไม่เป็นไร สเปลหมดแล้ว
มาแล้วจ้ะมาแล้วจ้ะมาแล้วจ้ะ
ไม่สน
ข้างล่างข้างล่างโนสเปลหมดเลย
เอิง
ระวังมันตันแกนะ
ตายแล้ว
ระวังหมาแฟด
นี่แน่
ไปเร็ว
ถ้ามันเห็นมันเห็นอย่างเงี้ยถ้ามันเห็น
กำลังขึ้นไปบน
ไปแล้วจ้า
เทสอยู่ใกล้เอาเทสก่อนเลย
รอดก็ดีแล้วไม่เป็นไรหรอกถ้าจะฆ่ามันฆ่าได้เลยนะ
อะไรนะซานะว่าอะไรนะ
มันมี skill 2อยู่แต่ไม่ต้องกลัวนี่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 
ถ้าเทสอยู่ใกล้เอาเทสก่อนก็ได้หรือว่าถ้ามัน
ยิงไปเลยยิงไปเลย
ได้
เทสมาก็เอาเทสสวนไปเลยเราไม่ต้องกลัวค่ะ
ว้าย thank you เขาได้ stack พอเธอเลยนะครับจ้า
ตอนนี้
อีเหี้ย
ทำเวลาตอนนี้มันยังไม่มี damage มากหรอก
จะโดนลิฟต์ไหมนะ
ทำไมล่ะทำไมล่ะ
ว้ายอีหมาอีหมา อาสิกูไม่ตายหรอกเพราะว่ากูมีอันติไง
เทสหาย
โยเอาไงดี ไปละ
แต่
ไป
ไป
จะเอาปะ
พี่ผมกันตีให้อ่ะ
ข้อสี่
ไม่เป็นไรหรอกฉันเอานี้เฉยๆฉันได้เราได้ลิฟต์ วายวายวายนี่แน่นี่แน่นี่แน่ว้าว I'm respawning
อุ๊ยได้นะคุณยายได้นะดูส่วนได้อยู่แต่ว่าต้องล็อกให้โดน
ว้าว I'm respawning ก็ยังได้หนึ่ง
พอมานะ
stack อยู่อีเหี้ยขนาดกูได้ assist แล้วนะ
เดี๋ยวพี่เสกให้ก็ได้
อุ้ยอีหมามาเดินมาทางนี้
ถ้ามีหลาหายนะคะ
นี่ นี่ ลองไปครับซ้อนหลัง บ้า
เวลาไปสำหรับเดินงง สำหรับเข้านะระวัง
อ้าวจะหนีไปไหน
งับ เรียบร้อย
มาแล้วมาแล้วหายตัวมาแล้ว มาแล้วหายตัวมาแล้ว
พาเทออนหายไประวังอันติระวังพาเทออนอันติไปนะ ด้านไหน
ซันน่าเดี๋ยวพี่มานะ
ว่าพีทีออนอันตีมา ได้อยู่เลิศ
ผมไม่ตาย
ไว้
ตาย
โอเค
จะเอา ไหมหรือ
เอาได้สิ ล็อกขาค่ะไปไหนเหี้ยเสือกกับกูดีนะไอ้เหี้ย
ฉันกำลังไปอ้าย
ไม่ตายไม่ตายสวย
เจ
มันตีอยู่ก็ให้มันตีไปเรายังไม่ได้โซนไม่เป็นไรหรอก
จริง
เอ้า
นี่แน
อะไรอ่ะ
่
ได้ด้วย
มึงเล่นป่าไม่เป็นหรออีวึง
ก็เลยเมื่อกี้นาฟิเลียแพนิคมาก
โดนได้นะโดนได้เลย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 เอาซามิลาฉันกำลังไป
แบ็คเควเวอร์นะ
ยังไม่ปัดนะยังไม่ปัด
ไม่ตายก็ตายได้หรอก
ไปไหนอะเพชร
เป็นไงล่ะ
อ่ะ อ่ะกูสโลอะ ไปไหน
ว้ายมันไปแล้ว
ไม่เถอะ ไม่เป็นไร
แล้วแต่
มาแล้ว พี่เป็ด
ฮ่า ทำเนี่ย
ลุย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 
ถ้าหนูฝากเข้าล่างเลยนะ
ตลกละ
อะไรได้ไหม
ทึบ
ไปไหนล่ะ
เอา
พี่เป็ด
ไปไหนคะอีควาย
นี่เป็นไง
กด W อย่างเดียวก็พอจบ
โดนไปดิ ไอแม่เย็ด
ว้ายคือเกมนี้เกิดมากสงสัยเป็นเพราะ Elastic Shop เติมเกมเติมเดย์เติมใหม่เพราะว่าจะถูกให้มั่นใจได้นะคะไม่มี refund เติมได้เลย
โอ้ยอันตีแล้ว
กันบ้านไหน
Elastic Shop Elastic Shop Elastic Shop เหมือนบูบูพูดไปเรื่อยๆเดี๋ยวคนก็ไปเติมเอง
ว้าย ซันน่า
นี่
นี่
ไม่กลัวไม่กลัว
แรกหนึ่ง
ไม่ต้องกลัว
เฮ้ยมีคนมาอย่าอย่าอย่า I'm coming
มึงฟังไอ้กูคะ
ฉันรู้ค่ะให้ Elastic Shop Elastic Shop Elastic Shop
โอ๊ย คือ
Elastic Shop
ยังจะถึงอีกเหรอ
ยายไม่ pay attention เลยเมื่อกี้
มึงหนีไปไหนมาแล้วค่ะ
ไม่ กดดูของอยู่
Elastic Shop Elastic Shop เติมเร็วเติมไวทับตันอะไรเติมเร็วเติมไว
นี่ถึงแล้ว
เติมเร็วเติมไวเพราะ Elastic Shop
อย่าง
เออพาหมามาด้วยเหรอพาหมามาด้วยเหรอ
หมายถึงว่าพากบเหรอ
ว้ายใจเย็นนะ เข้ากูสิอีเหี้ย
สู้เลยสู้เลย ตีไปเลย
กบตบมันพี่ไม่ไปนะ
ตกดังให้พี่ขนุน
ไม่กด
อะไร
ไม่กด
สกิลละ
ไม่กด ไม่กด
คือเมื่อกี้อุตส่าห์ช่วยแบบโห
ไปตกน้ำ
ใจมากแต่ว่าถนนด้วยจะบลุบไปเลย
เอ้า เปิ้ลเปิ้ลเอ้าไปไหน
ลอกมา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 สปอนรักมากใช่เพราะว่าจำไว้นะคะถ้าจะเติมเกมต้อง
อืม เป็นคุณภาพเดิม
Elastic Shop Elastic Shop Elastic Shop เติมเร็วเติมไวเติมที่อุ้มแก้มมั่นใจเติมกันเลย Elastic Shop
เติมที่อุแก
ฮะ อย่าลืมนะถ้าเติม
ไม่ได้ครับเติม
อุแกเปิดร้านเหรอ
ก็บอกว่ามาจากอุ้มแกนะ
ที่อุแก
Elastic Shop Elastic Shop Elastic Shop
แจ็คมังกรบอก
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเราต้องไปโซนกันเดี๋ยวตอนนี้เอาไว้กัน รอคนฟื้นชีวิตกัน ใช่ไหมล่ะมึงเดินมาดีๆมึงจะตายนะ กูตกใจบอลลอนอีเหี้ย
ขอหน่อยละกันนิดนึง
มองไม่เห็น
ตรงปิงปอง
เลิศสมัยเวอร์ ไปอีนี่ก็ได้ Elastic Shop
ยังอ่ะ เมื่อกี้มึงทำอะไรกูฮะอีแฟนติออน
ล็อกขาค่ะ
เอาเฮียตีไม่ทัน
Elastic Shop ไปไหนคะ
ได้เฮียนได้เฮียนได้เฮียน
ว้าย
เกือบไปแล้ว ยันยาผมมี teleport นะ teleport เลยก็
ล็อกขา Elastic Shop อ้าวมึงมาทำอะไรกู Elastic Shop มึงรู้จักป่ะเติมเร็วเติมไปต้อง Elastic Shop
คำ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  คำ
มึงทำอะไรกูอีแพนทิออนอีสัตว์
ว้ายว้ายว้าย Elastic Shop ฉันกำลังไป เติมเร็วเติมไว
เติม
รูดขาค่ะ Elastic Shop Elastic Shop
อีควาย
นี่ Elastic Shop มาก
แต่ที่ชอบอ่ะ
เห็นไหมล่ะเติมเร็วเติมไวต้อง Elastic Shop
อินาฟิลิเข้ามาทำไม
ไม่รู้มันอีกคิดว่าดึงโดนมั้ง
ตรงปิงตรงปิง
อย่าเพิ่งยอมนะ Elastic Shop
ยอมแล้วเอาอย่าง
อย่างนี้รีบไปไหน
คือ
ตีเลยมังกร
อย่ารีบยอมเลยเดี๋ยวไม่ได้คลิป
โอ้ยเจ็บโอ้ย
ซังเกิลดิฟมาดิฟมาเดิบอะไรน้อง
โอ้ยเจ็บ
โตเกียว
โตเกียวดิฟโตเกียวดิฟหรือเปล่า การบ้านหาครับ โอ้ตัวอ้วนมากเลยครับ
นี่ข่มขวัญศัตรูสุด
<laughs>
ๆว้ายใช่ไหม
โอเคเลย จะหน้ามา จะหน้าเม็ด
ตายไม่ตายไม่ตาย acting เป็นกันแหละ
ทำไมไม่ตายอ่ะ
เอา
เอ้า
นะ <laughs> เฮ้ย
เออ สั่งเป็นนักกบ
เฮ้ยกลัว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 
ไปไหนไปไหนไปไหนก็ไปเลยไปไม่ต้องมายุ่งกับฉัน ไปไหนก็ไปไป
ข้างบนเหรอ
ไปไป
ข้างบน Elastic Shop เติมเร็วเติมไว
<coughs>
ข้างบนสู้ได้นะถ้ามันจะเอาอ่ะ Elastic Shop ไว้สู้กันแล้ว
เติมแล้วเติมแล้ว
มาแล้ว Elastic Shop
บอดรีบมาชน
อ้าว มีคนมาข้างบน
มันกำลังขึ้นไปนะพี่พาวเวอร์
เนี่ย Exhausted อะ
Elastic Shop
มันเปลี่ยนได้10 เปลี่ยนได้10ล่างเหมือนกูไหมล่ะ
เป็นไงล่ะ
Exhausted อะ
ดุ้งเลย
แรง
Elastic Shop
สแต็กครบแล้วแรงมาก
เดี๋ยวผมตีของให้เดี๋ยวผมตีของ
ยังไม่ครบเลย5 stack 4 stack
ไม่ครับ
ไม่ครับผม
เนี่ย Exhausted อะมันเปลี่ยนได้10 ล่างเหมือนกูไหมล่ะ
อย่าพึ่งไปตีคนอื่นก่อนของพี่ยังตลกอยู่
โอเคโอเค คนอยู่นี่ครับ
ยังไม่ได้ไออีเลย
คนอยู่เลสมีคนอยู่เลส
รู้ยาออกของตัวแม่มากคือเชิดแค่เพื่อ
เติมบ้านอะไรไม่สน กลัวไหม คือมีตัวอ้วนคนเดียวได้ไง
มึงจะทำเลยกูฮะอีเคสอีควาย
เจ็บจังเลยอ่ะ
เอ้า เจ๊ ถามสักคำถามสักคำมึงเนี่ย
แวว
ระวังทุกคนอย่าลืมนะโอ้ยอย่าเข้าไปเพราะว่า
โอ๊ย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 ตกก่อน
อย่าลืม Elastic Shop Elastic Shop เติมเร็วเติมไวต้องที่
แล้ว
Elastic Shop
โอ้ยเร็วนะ
น่ารัก
Elastic Shop เติมเร็วเติมไวต้องที่ Elastic Shop
มึงแหละสัตว์
อ่ะอีเวย
เจ็บจังเลยโอ้ยตายตาย ตายแล้วนะ เฮ้ยกดผิดไอ้สัตว์ ดึงดึงดึงเอ้ เอามาดิมาดิมาดิ
Elastic Shop ระวังนะเติมเร็วเติมไวต้อง Elastic Shop เติมฟรีไม่มีเอ้ยเติมฟรีอะไรอะ
cancel จ้า เติมฟรีเลย
เติมดีไม่มี refund จะมาฟรีอะไรเขาด่านะคะ ตีบ้านเลยเจ๊ไม่ต้องกลัวฉันอยู่ Elastic Shop เอาบาลอนไหมล่ะ มันเข้าไปแล้ว
เออ
Elastic Shop ไว้อีนาฟิลิ
โอ้ปัดอะไรอะปัดอะไรปัดทำไม
เจอกูอีเฟีย Elastic Shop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  Shop Shop
โอ้มันไม่โดน
มานาจะหมดแล้วเจ๊
โอ้โอ้โอ้กบ
ปาราจ้าปาราจ้าไม่อยู่ปาราจ้า
เลีย
โอ้ย มันเป็นที่อะไร
โยนเลยใคร
เออ
โดน
งง
มัน
โอ๊ะโอ๊ะโอ๊ะ ยังไม่ตาย
มีคนโดดมีคนโดดดึงดึงดัง
ว้าย Elastic Shop
มีคนโดดดึงดึงดัง ไอ้อะ
ทุกคนมาบาลอนเร็ว ว้าย Elastic Shop
พ่อมึง แม่มึงไหม
บายบายกบ
มีใครมาไหมอ่ะ
ได้ค่ะ
อะไรวะ
อุ้ยอยากฆ่าว่ะ
บอกแล้วอย่าแช่ง
ไปจ้ะ
อะไรวะ
กระเทย
นี่แน่
แต่หน้ามันไม่น่าตัวเลย
พอแล้ว
Elastic Shop
damage กูด้วยค่ะ
เฮ้ยเกิดเกิดเกิดเร็วเกิดเร็วมามามา
โอ้โห
วางเลยวางเลย
Elastic Shop
ดันบ้านดีกว่า
เป็นไง บอกแล้วพลังแห่ง Elastic Shop จำไว้นะเติมเร็วเติมไวเติมดีไม่มี refund ต้อง Elastic Shop
เติมที่
ที่บ้านจ้า
เพราะว่าถูกสุดถึง 40%
อุ้ย900 บาทว้า
ต้องที่ Elastic Shop
ว โซลิดอะ
แต่มึงเจอกูเฮีย
ออกตัวมันอะโอเคตัวเนี่ย
มามังกรตัวสุดท้ายแล้วก็ไปเอาบาลอนกันเถอะ ให้กบไปล่อตีนไปเถอะ
ให้ตายไปเถอะ
เนาะ
เว้ยแฟนนะเมื่อกี้เจ๊
มาตีหน่อยขอบคุณครับ
ก็ต้องมีคนอยู่แถวล่างแน่เลย
ครับ
มีไหม
ช่วยด้วย
บายบายโก
โอ้โหอึดระเบิด
มันได้แล้วน่ะ
หวยทอง
อุ้ย
นี
ว้าย่ นี่คำรามเป๊ะมาก
ลาดแต่ไกลเวอร์ Elastic Shop มาก
ผมขี้อะไรมึงเนี่ย
ว่า Elastic Shop
บาย บาย
กูจะฆ่ามึงไงก่อนกูจะฆ่ามึง
Elastic Shop รอดไหมรอดอยู่มันไม่มีแฟดด้วยอะ Elastic Shop Elastic Shop
อาติวอาฮาติวอาฮาติวอาฮาติวสวัสดีค่ะ
Elastic Shop ว้ายยังรอดอยู่
เอ๊ะ
ฝั่งนู้นอยู่แหลงอะไรอ่ะ
อุ้ย
แต่มันเล่นแบบว่าที่จริงมันก็ควรตายได้แล้วนะแต่มันไม่ตายงงปะ
อ่า อ่า ตีตีตี
ไปเอาบาลอนกันเถอะ
เพราะว่าหนูสวยเพราะหนูสวยหรือเปล่ามันเลยเอาหนูไม่ได้ตาย
ว่าจะได้อย่างนี้แหละ
เพราะว่า Elastic Shop ไง มาบาลอนเร็วพวกแกรีบตัวไปนี่
ว้าว มาเด้อเอื่อยเด้อ
เมื่อกี้รอดได้ไงวะแบบสวย
เอาปั๊มใจ ปั๊ม
ใช่ไหม
เสน่ห์มาก
ใจการบ้านเหรอ
แปลกๆตีได้นะตอนนี้เอ้ยแต่ไปเอา
สวยเสน่ห์มาก
คุณท่านดีกว่า
ตกใจปีอีสัตว์
เอาคุณท่าน AKAIE อย่าเพิ่งตีให้พี่นะไปตีสิรออะไรล่ะ
มาเด้อพี่น้องเด้อ ทำไมไม่ตี
ฉันจะเป็นดักคนตีไปเลย
อยากฆ่า เอา
เออใครแล้วใครมาแทงอ่ะ
กำลังไปครับตีนเด้อครับเด้อ
มาเร็วครับไอ้มิก
ฮะ แปลกๆไอ้เหม่งเฉย
หรือมันมาว่ะเพิ่งนะ
ตีของเลยนะ
มองมันเรียนเหรอ
มาสิเจ
ไม่เข้ามาเลย
ใช่ใช่
ตัวเย็ด
เม็ด
ข้างบนเจอกูข้างบนเจอกูข้างบนเจอกู
ไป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 
มาแล้ว
มันเป็นนานนกอันติม
Elastic Shop Elastic Shop Elastic Shop
มาด้วย teleport มาเลย
Elastic Shop
มันโดด
ตึง
หนี
Elastic Shop เอาสิกูมีเพื่อนนะ กูมีเพื่อนนะ
นี่ลาแล้ว
แต่พี่ไปออกไอก่อนเดี๋ยวค่อยตีให้พี่
อืมตูม
หมาเยอะมากเมื่อกี้
อ้าวผมตีให้แล้วอ่ะ
คือ
นี่ตีให้เขายาต่อ
คือรีบมาก
นิดนึงเวลากระชั้นชิดไง แวบ
ไม่เป็นไรนะเม่ง
ออกลบกูดาวสกิลดีกว่า
ครับฮะอะไรนะ
น่ารักอ่ะ
คืออะไร
อะไรอะเขาเพิ่งไปเย็ดหีมานะคะ
คืออะไรเหม่งคืออะไรเหม่งคือใครหรอผมไม่รู้ผมไม่รู้จักคนนั้น
พี่พีมยังไม่นอนเหรอนึกว่านอนแล้ว
ไอหัวโลน
อ๋อ
เฮ้ย
จบ
พี่พิมพ์เขาจะมารอดู Breaking Doll Part 2 อยู่
ก็ไม่หมิ่งไง พอบอกว่าหมิ่งแล้วไม่ยอมรับเขาหัวโล้นเลย
ด้านล่างก็ได้เจมารีบจบเพราะว่าฉันจะ
ขอบคุณนะ เอาละ
น่ารักอ่ะ
ไปดูหนังละ
มันกลางอะไร
นั่นหัวโล้นนะเนี่ย
เอาอินเฮียผมแทงให้
ไปดิ
คือจะบ้า
เออ เออโอ้แข็งจัดอะแบบ เอา แมว เออ
ว้าย ElasticShop
เหี้ยโคตรแรง
ElasticShop ElasticShop
อุ้ย ไม้ตาย
มานี่ดิมานี่ดิสัตว์
อะไรอะ
มานี่ดิสัตว์ แมว
เอาแล้วกูโดน
เออ
คลิปนี้ออกไป <laughs> สปอนรักตาย
เออ เออ
ว้าย ElasticShop เดี๋ยวโดนดึง
อย่าเพิ่งตีป้อมนะขอเอาเวยก่อนขอเอาเวยก่อนขอเอาเวยก่อนขอเอาเวยขอเอาเวยก่อนขอเอาเวย
เอออย่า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  โอ้โอ้ เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็เอาสิเอาสิไม่เอาไม่เอามันอยากให้เป็นบาลอนมัน
เอาเวย
buff creep สิอ้า ออกมาออกมาอยากอ่ะแล้วก็บอกไม่จบแล้วจะไปเอาบาลอน buff creep
น้ำหดน้ำหด
อะไรอะ ว้ายมีคนตายคนเดียวเหรอไม่ตายแล้ว
ยืนคุยแข่งให้
ElasticShop อะบอกเลย
ขนาดนี้
อ้าว
คืออะไร
ว้ายเกมนี้คือเลนก้าที่เกิดที่สุดเพราะว่า ElasticShop
<laughs> ลูกค้ารักลูกค้าหลง